วันนี้เราจะพามาดูสินค้าไทยในห้างลาเวนเดอร์ในบังคลาเทศครับ
น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งนะคะนะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศไทยเนาะ มีขวดเล็กแล้วก็มีขวดใหญ่นะคะ โอ้ยมีแม็กกี้ด้วยค่ะ แม็กกี้อันนี้นะคะเอาไปทำข้าวผัดก็อร่อยเนาะ นี่เลย ของยี่ห้อไทยช้อยนะคะ เป็นไทยสลัด dessert ส้มตำค่ะ เครื่องเทศเนาะ เป็นเครื่องเทศจากไทยที่เป็นแบบพริกแกงอะไรสำเร็จรูปนะคะ น้ำจิ้มไก่คะมีภาษาไทยติดด้วยนะคะ มะเขือเทศนะคะป้ายจะเขียนว่า cherry tomato นะคะ ตะไคร้นะคะ ลำไย ลำไยนี่ลูกเท่าเหรียญสิบนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ เป็นของไทยแท้นะคะ เลมอนเด้นะคะ
นำเข้า
เป็นผู้นำเข้าเนาะ
ข้าวเจ้านะคะ ข้าวข้าวหอมมะลิไทยนะคะ Jasmine Rice นี่มีสัญลักษณ์ของกรมการข้าวด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ห้างลาเวนเดอร์นะครับในเมืองธากาบังคลาเทศนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสินค้าไทยในบังคลาเทศครับที่ห้างนี้จะมีสินค้าไทยอะไรบ้างครับที่ขายที่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมครับ ห้างนี้นะครับจะเป็นห้างประจำนะครับที่เรามาซื้อของบ่อยๆนะครับ ก็ห้างนี้ก็จะมีอาหารหลายอย่างนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นอาหารสดนะครับ
ค่ะเดี๋ยวก็มาดูน้ำปลานะพอดีน้ำปลาที่ห้องหมดนะคะ น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งนะคะ ราคานะคะสองร้อยสี่สิบทาก้าบวกแวตด้วยค่ะ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศไทยเนาะมีขวดเล็กแล้วก็มีขวดใหญ่นะคะ แล้วแต่เราจะสะดวกซื้อเนาะ
อ่า
โอ้ยมีแม็กกี้ด้วยค่ะแม็กกี้อันนี้นะคะเอาไปทำข้าวผัดก็อร่อยเนาะสามร้อยห้าสิบทาก้าบวกแวตด้วยนะคะเนี่ยราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะ ที่เป็นสินค้าไทยนำเข้ามา เอาไปทำข้าวผัดอร่อยค่ะอ๋อแล้วก็มีขวดเล็กด้วยน่าทานนะคะอ่ามีน้ำตา น้ำปลาตาอ่าพรีเมียมเลยนะคะ ของแม่สุรีนะคะ ตอนนี้ก็นำเข้ามาเนาะ เป็นภาษาไทยด้วยนะคะเนี่ย นอกจากจะมีผลิตภัณฑ์ไทยที่เป็นน้ำปลาพวกอะไรพวกนี้นะคะ ก็ยังมีเอ่อ rice vinegar นะคะ เป็นยี่ห้อไทยช้อยนะคะ ที่เห็นแล้วแม่เมื่อกี้ นี่เลย ของยี่ห้อไทยช้อยนะคะ เป็นไทยสลัด dessert ส้มตำค่ะ น่าจะเป็นน้ำปรุงที่เป็นใส่ส้มตำแบบสำเร็จรูปนะคะ เป็นฉลากติดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ แล้วก็ภาษาบังกะลี
ที่ออกมา
ก็เพื่อให้ผู้บริโภคอ่านแล้วก็เข้าใจง่าย นี่นะคะเป็นเครื่องเทศเนาะ เป็นเครื่องเทศจากไทยที่เป็นแบบพริกแกงอะไรสำเร็จรูปนะคะ เป็นยี่ห้อไทยช้อยนะคะ เป็นน้ำพริกต้มยำเนาะ ฉลากแบบภาษาอังกฤษและภาษาฮินดีให้ให้คนที่นี่เขาสามารถอ่านแล้วก็สามารถบริโภคได้นะคะ น้ำพริกแกงเขียวหวานค่ะ มีภาษาไทยติดอยู่ด้วยนะคะ แบรนด์น้ำใจนะคะ พริกแกง เครื่องแกง Red Curry Plus น้ำพริกแกงเผ็ด
แกงเผ็ด
อ่า แบบนี้ก็มีนะคะ แบบสำเร็จรูป คือง่ายแล้วก็สะดวกเลยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีน้ำจิ้มไก่นะอ่า น้ำจิ้มไก่คะมีภาษาไทยติดด้วยนะคะ ส่วนราคาพุ่งไปที่ สามร้อยเก้าสิบ ทากานะคะ ห้างที่นี่นะคะก็จะมีอาหารไทยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ไทยที่นำเข้ามาค่อนข้างหลากหลายแล้วก็มากมายเลยนะคะ นี่นะคะเป็นซอสศรีราชาที่นำเข้ามาจากบ้านเรานะคะ สามร้อยเก้าสิบ ทากาเนาะก็ประมาณร้อยกว่าบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะ ตัวนี้อย่างจี๊ดเลยค่ะ แล้วก็ยังมีแบรนด์อื่นนะคะ ที่เป็นศรีราชาเนาะ อันนี้เป็นของยี่ห้อพันท้ายนะคะ ที่นำเข้ามาเนาะ มาดูโซนผักนะคะ ผักของสดผลไม้เนาะ ตัวเนี้ยที่เขานำเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเห็ดหอมสดนะคะ พวกเห็ดต่างๆที่นำเข้ามาจากประเทศไทยนะคะ พริกแดงจินดานะคะ เป็นพริกที่เผ็ดนำเข้ามาจากประเทศไทยนะคะ ราคานะคะ โอ้โห หนึ่งพันหกร้อย ทากาต่อกิโลเลยนะคะเนี่ย พริกหยวกนะคะ ตัวนี้ดูราคาพุ่งไปที่ หนึ่งพันห้าสิบ ทากาต่อกิโลนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็เกือบห้าร้อยบาทเลยนะคะ ก็จะมีถั่วลันเตานะคะ กะหล่ำดาว baby carrot นะคะ มะเขือเทศ cherry tomato นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ทากาต่อกิโลกรัมนะคะ ก็ตกเกือบห้าร้อยบาทเลยนะคะเนี่ย หน่อไม้ฝรั่ง โห อันนี้แพงมาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ทากาต่อกิโลกรัมนะคะ เกือบแปดร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ของก็จะนำเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ที่เป็นพวกผักสด ตะไคร้นะคะ บ้านเราขายกำละห้าบาท สิบบาทเนาะ แถวบ้านนอก มาดูนี่ค่ะ เก้าร้อยแปดสิบแปด ทากาต่อกิโลกรัมนะคะ เกือบสี่ร้อยกว่าบาทเลยนะคะ ต่อกิโลกรัม อันนี้อย่างเด็ดเลยค่ะ ใบมะกรูด แถวบ้านแคทคือโน้มกิ่งแล้วก็ขโมยเขาเอาเลยค่ะ หรือไม่ก็ขอตามชาวบ้านเนาะ ฟรีไม่คิดค่าเสียหาย เก้าร้อยเก้าสิบแปด ทากาต่อกิโลกรัมเลยนะคะ เนี่ยพุ่งไปที่เกือบสี่ร้อยบาทเลยนะคะ ฝรั่งบ้านเรานะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรเนาะ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ทากาต่อกิโลกรัมนะคะ มะม่วงค่ะ น่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ คัดเกรดมาส่งออกเนาะ ตัวนี้ไม่ได้ติดราคาไว้ค่ะ ผลไม้ก็มีมากมายนะคะ มีทั้งมะม่วง มังคุด แก้วมังกร ลิ้นจี่นะคะ มาดูผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งเสริมเรื่องสุขภาพนะ ตัวนี้ตีแบรนด์ไทยนะคะ โยเกิร์ตธัญญาหะ ที่บ้านเราก็ตกกระปุกละ ยี่สิบห้า บาทเนาะ แต่ที่บังกลาเทศขาย สองร้อยเก้าสิบห้า ทากาบวกแวตด้วยนะคะ ต่อชิ้นเนี่ย ร้อยกว่าบาทเลยนะคะ เนี่ย ต่อหนึ่ง หนึ่งคัพเนี่ย โห แพงมาก มีมีทาเก้นด้วยค่ะ ตัวนี้นำเข้ามาจากไทยเนาะ มาดูลำไยนะคะ ลำไยนี่ลูกเท่าเหรียญสิบนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ ทากาต่อกิโลกรัมนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็เกือบสี่ร้อยบาทเลยนะคะ เนี่ยต่อหนึ่งกิโลกรัม อันนี้จี๊ดสุดค่ะ แตงโม แตงโมนะคะ โอ้โห ดูราคา แปดร้อยห้าสิบ ทากาต่อกิโลกรัมนะคะ กิโลกรัมนะคะ ไม่ใช่ต่อลูกนะคะ ก็ ตกกิโลกรัมละ สี่ร้อย สี่ร้อย บาท โอ้โห แล้วลูกนี้ปาไปสามกิโลอ่ะ คิดดูลูกเกือบ สามพัน ทากานะคะเนี่ย สี่ก็ตกลูกละพันสองมั้งเนี่ย พันสองร้อย บาท ค่ะ เดี๋ยวพามาดูข้าวไทยนะคะ ข้าวที่นี่จะต่างกับข้าวไทย ข้าวที่นี่จะเป็นเม็ดเรียวนะคะ ข้าวไทยเราจะเม็ด สั้นๆ ป้อมกว่านิดนึง
อันนี้เป็นข้าวอะไรข้าวเหนียวปะ
ข้าวเหนียวไทยค่ะ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวไทยนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ เป็นของไทยแท้นะคะ
ผู้นำเข้า
เลมอนเด้นะคะ เป็นผู้นำเข้าเนาะ ถุงนี้น่าจะหนึ่งกิโลกรัมนะคะสามร้อยทากา
อันนี้สองกิโล
เป็นเงินไทยก็ร้อยกว่าบาทเลยนะคะ ต่อหนึ่งกิโลกรัม ถือว่าราคาสูงมาก
อันนี้คือข้าวเจ้านะคะ ข้าวข้าวหอมมะลิไทยนะคะ จัสมินไรซ์ นี่มีสัญลักษณ์ของกรมการข้าวด้วยนะคะ เป็นรูปรวงข้าวเนี่ยค่ะ ข้าวหอมมะลิไทย ผู้นำเข้านะคะ เป็นเลมอนเน่นะคะ นี่คือผู้นำเข้าข้าวไทยลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวของบังกลาเทศนะคะ นี่ไซส์น่าจะสองกิโล ราคาหกร้อยยี่สิบตะกร้าค่ะ ประมาณสองร้อยกว่าบาท ข้อสังเกตหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นข้าวปลอมเขาจะไม่มีติดแท็กผู้นำเข้าเป็นเลมอนเน่นะคะ จะไม่มีตรงนี้ ตัวตัวพิมพ์โลโก้ข้าวไทยตรงนี้ค่ะ แล้วก็ซูเปอร์แบรนด์เนี่ยค่ะ จะไม่ชัด สองอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะ หากไปซื้อที่ไหนที่ห้างอื่น หรือที่ตามตลาดอะสามารถสังเกตได้ตามนี้ค่ะ สำหรับคนใส่ใจสุขภาพข้าวตาฉัตรไลท์นะคะ น้ำตาลต่ำ สำหรับคนรักสุขภาพนะคะ นี่ขนาด ขนาดเท่าไหร่เอ่ย น่าจะห้ากิโล เป็นข้าวกอขอสี่สิบสามนะคะ ราคาหนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อยตะกร้าค่ะ ห้าร้อยกว่าบาท มีโลโก้ข้าวตราฉัตรภาษาไทยด้วยค่ะ แล้วก็ ของกรมการข้าวเหมือนกัน พามาดูอาหารกระป๋องนะคะ ที่ส่งออกมาจากประเทศไทยนะคะ เนี่ยค่ะ นอติลูส ทั้งชั้นเลยมีในน้ำแร่น้ำมัน นอติลูสไลท์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ฝั่งตรงข้ามจะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ นี่นะคะ เป็นมีโลโก้เนี่ยค่ะ ไทย Industrial Quality นะคะ รับรองคุณภาพอะค่ะ เป็นรสกิมจิ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตาก้า เนี่ยค่ะ หัวหมากบางกะปิกรุงเทพ อาหารเมืองไทยมาไกลนะคะ มีมาม่ารสต้มยำ นี่เป็นรสต้มยำที่ใกล้เคียงกับต้มยำกุ้งบ้านเราเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นเครื่องเทศใดๆเจือปน หากคนไทยที่อยู่ในดาก้านะคะ ต้องการทานมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แนะนำอันนี้นะคะ รสต้มยำใช้ได้เลย
มีเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ เป็นเส้นเล็กแบบแห้งเนาะ เส้นจันทร์อบแห้งนะคะ ตอนนี้เอามาทำก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ เป็นของไทยเนาะ เขียนว่าเส้นจันทร์อบแห้งนะคะ มีที่ผลิตเรียบร้อย อ่า มี จี เอ็ม พี ด้วย และที่สำคัญมีตาฮาลาลประทับด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า ทากานะคะ บวกแวตก็เกือบร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ แล้วก็ยังมียี่ห้ออื่นด้วยนะคะเนี่ย บรรดาทาสแมวน้องๆมีอาหารทานนะคะ เป็นของที่นำเข้าจากไทยนะคะ
This one
ไม่ว่าจะเป็นสแน็ค แล้วก็อาหารกระป๋องนะคะซีฟู้ดเพลทเยลในเยลลี่นะคะ
Okay.
ก็เป็นของไทยนะคะ
The pack
สกรีนเป็นภาษาไทยหมดเลยเนาะ
อ่า
ราคาอยู่ที่
อ่าโอเค
หนึ่งร้อยหกสิบห้า ทากาบวกแวตนะคะ
Is
นี่นะคะ เป็นแบรนด์วิสกัสเนาะ มีเหมือนที่ไทยเลย ราคาก็ หนึ่งร้อยหก ทากานะคะ บวกแวตนะคะ ก็ประมาณเกือบห้าสิบกว่าบาท จะมีขนมน้องแมวด้วย
อ่า yeah this one Thai
นะ คะ อันนี้นำเข้าจากไทย
Thai choice.
ยี่ห้อนี้อร่อยมาก เพราะว่าเห็นน้องๆชอบนะคะ
Yes, I remember.
ราคาก็อยู่ที่ โห สอง ร้อยเจ็ดสิบ
Is there many brand from Thailand for coconut milk?
ทากา บวกแวตนะคะก็เกือบร้อยกว่าบาทเลยนะคะเนี่ย
อาหารกระป๋องนะคะ อันนี้ชื่อเป็นข้าวโพดหวานนะคะ เอาไปทำข้าวโพดอบเนยได้ ชื่อโฮสเซนนะคะ อาจจะชื่อ local หน่อยแต่ข้างกระป๋องเขียนว่า Product of Thailand ค่ะ ยังไงมาลองตามดูนะคะ แล้วก็กะทิไทยช้อย กะทิป๋องกระป๋องทางเลือกนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ที่นี่ หากหากะทิไม่ได้เอามาลองนะคะ ตัวนี้กะทิกระป๋องราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตาก้า น่าจะประมาณเจ็ดสิบบาทอะค่ะ ส่วนข้าวโพดกระป๋องหนึ่งร้อยหกสิบตาก้าค่ะ ราคาไม่ได้ต่างกันมากเลย ยังไงลองดูนะคะ ทางเลือกข้าวโพดอบเนย ขนมไทยทำได้ค่ะ คุณแม่มือใหม่นะคะ
แม่และเด็ก
สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ของใช้เครื่องใช้เด็กอ่อนได้นะคะ มีขวดนมจากเมืองไทยขายนะคะ แบรนด์ Nature นะคะ บี พี เอ ฟรีด้วยค่ะ ปลอดภัยสำหรับเด็ก นี่ก็ของไทยเหมือนกันนะคะ ยี่ห้อ
ไลออน
Lion นะคะ สองร้อยสี่สิบห้า ตะกร้า ไม่ถึงร้อยบาทไทยอะค่ะ ไม่ถึงร้อยเลย น่ารักน่าใช้นะคะ หกเดือนขึ้นไป การ์ตูนน่ารักดี ชามข้าวก็มาค่ะ
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้ให้นมแล้วทีนี้ หก เดือนขึ้นไปทานข้าวได้นะคะ มีถ้วยบดแล้วก็ช้อนเป็น บี พี เอ ฟรี ปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ ง่ายต่อการถือนะคะ มีหลายสีเลย เด็กหญิงเด็กชายเลือกได้ตามชอบค่ะ โตขึ้นมาหน่อยวัยไปโรงเรียนนะคะ กระติกน้ำสำคัญจำเป็นในช่วงโควิดนะคะ หาซื้อได้ที่นี่นะ อันนี้น่าจะเป็นแบบกดแล้วหลอดเด้ง มีหลอดซิลิโคนข้างใน หาซื้อได้ที่ห้างลาเวนเดอร์กูชานสองนะคะ อยู่ตรงกูชานเซอร์เคิลเลย มาไม่ยากเลยค่ะ มาถึงกาต้มน้ำร้อนโอเชียนนะคะ โอเชียนแก้วแก้วน้ำไทยที่เรารู้จักกันดีนะคะ มาไกลถึงบังกลาเทศเลย มีสเกลบอกระดับน้ำเนี่ยนะคะ ข้อดีคือโหลแก้วใสนะคะ ง่ายต่อการมองเห็นระดับน้ำใช้ใช้ไปถึงไหนแล้วควรจะเติมหรือยัง สองพันสี่ร้อยสามสิบ ตาก้า ประมาณ แปดร้อย บาทค่ะ I I want to ask you about the Thai Thai product, which one is the best seller here?
Very much usual to buy the Thai products, especially the snacks and what I say. Some yogurts, some uh, fruits, vegetables, very much available in the Dhaka city, especially in our lavender. It's very popular. We are bringing fresh produce almost every week, twice or thrice. So most of them are very fresh. People are buying, the selling is very high.
That you import everything, most of the thing from us, right?
Uh,
From the Thailand, especially Thai fruits and vegetable.
We have selected suppliers. They are importing for us. We are giving them the projection or forecasting. Uh, based on the forecasting, they are importing. All the vegetables and fruits are imported by air freight. So within the three, four hours time, the fresh produce in our hand.
The fresh from the farm to the store.
Yeah, yeah, we can say Thai farm to direct to our store.
Yeah.
The matter is four, five hours only, nothing more.
Thank you very much for your supporting today.
You are most welcome. You are most welcome. Most welcome.
Thank you.
วันนี้เราก็ได้มีโอกาสพามามาชมสินค้าไทยที่วางขายในบังกลาเทศนะคะ ตรงนี้ชื่อว่าห้างลาเวนเดอร์นะคะ อยู่บริเวณกูชานเซอร์เคิลวงเวียนกูชานสองนะคะ มาไม่ยากเลย ก็คือติดถนนหลักเลยค่ะ มีของไทยของใช้ของกินมากมายขายที่นี่นะคะ หากมีนักลงทุนที่สนใจนะคะ อันนี้ขอเชิญชวนให้มาลงทุนที่บังกลาเทศได้นะคะ เพราะว่าราคาสินค้ายังสามารถไปได้อีกสำหรับคนที่กำลังหามองหาสินค้าไทย ไม่รู้จะไปที่ไหนเชิญที่นี่เลยค่ะ ยังไงวันนี้ปิดคลิปไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
มีสินค้าไทยแล้วก็จะมีสินค้าของทางบังกลาเทศนะครับนี่ครับเป็นถ้วยชามนะครับนะครับสวยๆ
นี่ก็พูดจน
একটাই তো
เลยครับของบังกลาเทศนะครับ
นี่ก็พูดจนคอแห้งแล้วนะ
ডিজাইন তো একটাই, দেখেন না, একই।
เจ๊ครับกินขนมอะไรดีครับวันนี้
ยังเลือกไม่ได้
นี่ครับขนมเยอะมากครับ แต่ขนมของไทยก็ยังไม่ค่อยมีนะครับที่มาวางขายที่บังกลาเทศนะครับ อร่อยไหม
อร่อย
อ่า <laughs> วันนี้เราก็ได้สินค้าไทยนะครับเนี่ยครับเป็นน้ำปลาตาคนแบกกุ้งครับแล้วก็ลูกชิ้น
อร่อยทานบ่อย
ซี พี นะครับก็ซื้อไปกินกันที่แคมป์นะครับวันนี้เป็นมื้อเย็นครับเดี๋ยวไปทอดกินครับวันนี้ วันนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมห้างลาเวนเดอร์นะครับที่มีสินค้าไทยหลากหลายนะครับขายในบังกลาเทศนะครับท่านใดที่อยู่ใกล้ๆหรือว่ามีโอกาสได้เดินทางมาบังกลาเทศก็อย่าลืมนะครับมาแวะช้อปปิ้งได้นะครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ